ขวัญกระเจิงไฟลุกเรือท่องเที่ยวอยุธยานักท่องเที่ยวปลอดภัยดี เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับวันที่ สิบหก เมษายนมีรายงานว่าเรือท่องเที่ยวไฟลุกไหม้ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณป้อมเพชรจังหวัดอยุธยาโดยที่บนเรือยังมีนักท่องเที่ยวอยู่หลายรายเคราะห์ดีที่ว่ามีเรือท่องเที่ยวนะครับเขาผ่านมาอยู่ใกล้ไม่ไกลมากก็เลยช่วยถ่ายโอนนักท่องเที่ยวไปและลูกเรือรวมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายเบื้องต้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตราย ต่อมาเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะครับเร่งระดมฉีดน้ำเข้าควบคุมเพลิงสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้คลี่คลายลงแล้วเพียงแต่ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้นี่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่อยู่ข้างใต้ท้องเรือนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือไม้สักทั้งลำนะครับใช้สำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ข้างในด้วยซึ่งเขาเปิดให้เช่าเหมาลำแล้วก็เดินเรือในพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ไม่ไกลจากวัดพนัญเชิงวรวิหารมากนักส่วนด้านความเสียหายคาดว่าน่าจะมีเกินหลักสามล้านครับ
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน